สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เรามีเกม minecraft ไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษที่มีชีวิต เข้ามาในเกม minecraft จะเป็นยังไงถ้างั้นเราไปลองดูกันเลยจ้า ก็วันนี้นะ เราก็จะมาย้อนวัยดูตัวภาษาอังกฤษตัวอักษร abc กันอีกครั้งเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นไข่ spawn นะคะ ที่มีเพิ่มเข้ามาใน minecraft เนาะ ซึ่งที่เราเคยเล่นมานะคะ มันก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อยู่ในเกม Roblox กันเนาะ แต่ถ้ามันมีใน minecraft ล่ะ มันจะเป็นยังไง เอาล่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าเนาะ อย่างตัวแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวอักษร A กันก่อนเลย
เอ้ยตัวแรกก็ต้องตัว Z สิ
เฮ้ย ตัว A ต่างหากเล่า
อ้าวเหรอ แล้วตัวสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวส่งไปเรียนอนุบาลใหม่เลย
โอ้ยดูเขี้ยวมันสิน่ารักจุง
นี่มันก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเรา spawn มันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะพูดชื่อของตัวมันเองนะคะ อย่างตัวนี้มันร้องว่า A เนาะ อย่างตัวนี้มันร้องว่าอะไรนะพี่เคน
A B C D E F G
ไม่ใช่มันร้องว่า A อย่างเดียว A
อ้าวเหรอ
แล้วก็ B ตัวนี้ก็จะเป็น B เนาะ
ว้าบีเบิร์ดเนาะ
เฮ้ยดูท่ามันเดินดิ เฮ้ย B มันคอหักวะเนี่ย มันหักไปครึ่งตัวเวลามันเดินอ่ะ
ปากมันหาเรื่องมากเลยดูดิ
<laughs> เฮ้ยมีลูกกระตาด้วยอ่ะ
เอ้ยมันกระพือปีกให้ด้วย
มันมีชีวิต
ไหนเราคุณชาวบ้านสิ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวลองดิ เฮ้ยไม่ตีชาวบ้านอ่ะอ๋อ
เอ้า อ๋อเขามาสอนภาษาอังกฤษคุณชาวบ้านนะหากเล่า
เฮ้ยถ้าเราไม่ตีมันก่อนมันก็จะไม่ตีเรานะอย่างตัวนี้ก็เป็นตัว C
อ๋อดูฟันสิโอ้ยังกับจระเข้น่ะ
พอมีฟันทุกตัวนะเนี่ยดูดิดูลูกกระตามันดิ
มาจากเขากระดายหรือเปล่าตัวนี้
ดูท่าทางหน้าตาไม่รับแขกเลยดูดิ
จะไปหาเรื่องกันนะอ้าว
แล้วก็ตัว D
โอ้ยตัวดีสวย
เฮ้ยตัว D น่ารักอ่ะ
ดูตาอยู่โอ้ยแอบแบ๊วเชียว
น้องเป็นสีเขียวเนาะ
แล้วเขาไม่ต้องมีรูตรงกลางเหรอ
อ๋อน่าดี อ๋อ นี่ไงมีรูแล้ว ฟันน้องไง
เออจริงด้วย
แล้วก็ตัว E เฮ้ย ตัว E พี่เคน
โอ้ยฟันอย่างเท่ตัวอีดูดิ
มีตากับฟันเนี่ยนะดูท่ามันเดินดิ
โอ้คนออกแบบเขาเก่งเนอะ
เฮ้ย มันเดินกระดอกกระแดกกระดอกกระแดก เฮ้ย แต่มันโหดนะเจ้าพวกที่เป็น monster นะ
อุ้ยน่ารักจุง
ถ้าเราตีมันปั๊บเนี่ยมันก็จะแบบ เฮ้ย ตัวนี้ไม่ต้องตีตัว F ตัว
อ้าวเฮ้ยตัว F
F นี่มันแบบนิสัยเสียไง มันจอมเกเรอ่ะ
เอานิสัยไม่ดีอะเนี่ย
มันบวกก่อนนะ มันไปตีเพื่อนมันก่อนเลยอ่ะ
อุ้ยหาเรื่องคนอื่นเฉยเลยเหมือนอ้อมเลย
ไม่เหมือน มันไปหาเรื่องเพื่อนเขาก่อนเลย
ไหนลองดูดี Rainbow Friends อ้าว
อ้าวอ๋อ
โอ้เหงาเลยอะ
พอเขาไม่ตีกันใช่เปล่า
Rainbow Friends เขาอยากมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
เฮ้ย มันไม่ถูกกันไม่ใช่หรอ เอาแล้วเอาแล้วอุ้ย เกิดศึกระหว่างตัว C กับตัว F
งับเลยงับเลย
ทำไมเขาถึงทะเลาะกันเนี่ย
ศึกเขี้ยวยาวนะ
นี่ก็ตัว F นี่มันแบบเป็นตัวสีดำใช่เปล่า แล้วมันก็ชอบตีเพื่อนพวกเดียวกับมันเองเนี่ย ต่อไปก็เป็นตัว G
โอ้ยตัวนี้สวย
เฮ้ยดู G ดิเฮ้ยทำไม G เอียงแบบเนี้ย
ดูไปดูมาเหมือนเลข6ไงก็ไม่รู้อ่ะ
เขาก็ไม่ตีชาวบ้านนะแต่โกเลมเขาก็ไม่ตีนะ ต่อไปก็ตัว H
โอ้ยผีหลอก
เฮ้ย ตัว H น้องเป็นผีเหรอ
โอ้ยเขาเป็นวิญญาณนี่นะดูสิตัวใสเลย
เฮ้ยตัวโปร่งใสเลยอ่ะ ดูดิเอ้ย เขาเป็นแคสเปอร์จริงๆนะเนี่ย ตัว H เนี่ย ดูหน้าตาเขานี่เหมือนใส่แว่นตาเลยอ่ะ แล้วก็ตัว I
โอ้ยไอเป็นคุณผู้หญิง
ตัว I เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ เสียงเขาก็จะหวานๆนิดนึง
โอ้ยน่ารักแอบแบล
เขาก็จะพูดว่า I love you ดูดิ ตาน่ารักมากเลย ตาน้องปนมากเลย แล้วก็ J
เฮ้ยตัวเจก็มา
นี่ตัว J เห็นปะเห็นท่ามันเดินไหม
เฮ้ยทำไมหน้าเขาหาเรื่องกันนะอ้ำเด็ <laughs> หน้าเอาเรื่องกันเนี่ย
มันเดินได้เลยเห็นเปล่า <laughs> ถ้าเปิดโหมด Survivor นี่น้องตีทันทีเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นตัว K นะคะ
อ๋อเฮ้ยคุณปู่เหรอเฮ้ยไม่เสียงแหบอย่างนั้นน่ะ
เอ้ย เวลามันเดินนะพี่เคน ปากมันจะพังงาบพังงาบเลยนะเห็นเปล่า
คุณปู่ครับเมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องลองสู้กับตัวนี้ดูนะเอ้ยแล้วก็เป็นตัว L ไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ตัว L
อุ้ยตัว L สวยไปแล้ว
ตัว L นี่เขาเดินแบบกระโดดกระโดดนะเฮ้ย
เหมือนถุงเท้าเลยดูสิ
ดูดิยังกับมุมฉากยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยดูตัวเคดิเขากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไปโน่นแล้ว
<laughs> ตัว K ใช้ขยับเอานะ แล้วก็ตัว M อุ้ยตัว M ยิ้มอ่ะ
อ๋อนี่อื่นแล้วสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
น้องเป็นสีแดงนะ
แก้มตุยเลยดูดิ
เอ้ยถ้ามีอย่างนี้ก็ดีดี มีทุกที่เลยใช่เปล่า แล้วก็ตัวต่อไปดีกว่าเนาะ เป็นตัว N นะ นี่ตัว N เห็นเปล่า
โอ้ตัวเอ็นหรอ
ปากน้องอะขึ้นไปอยู่อีกฝั่งนึงเลยเห็นไหมเฮ้ยดูดิเฮ้ยแปลกอะตัวนี้ปากแปลกอะแล้วก็นี่เลยตัว O
อ๋อกลมบล็อกเลย
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
เฮ้ยหมุนติ้ว
ตัวเนี้ยเวลาเดินอะเขาจะหมุนตัวเหมือนวงล้อนะ เป็นตัว O เนาะ
เฮ้ยเมาส์หมุนได้
เวลาเดินน้องก็จะหมุนตัวเนาะ
ไม่มึนหัวเลย
เออน้องน่ารักก็ตัวนี้แล้วก็ตัว P
โอ้ยตัวนี้สวย
เฮ้ยเป็นผู้หญิง มีขนตาด้วยเห็นเปล่า
โอ้ยแอปแป๊บจุงเบย
วิน้องกระโดดตลอดเวลาน้องเดินน่ะ เอ้ยแต่อย่า survivor นะน้องตีเลยนะ
นึกว่าตัวพีต้องเป็นพริกหมูซะอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นน้องเป็นผู้หญิง แล้วก็นี่ตัว Q เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยแล้วมันเป็นคิวไง
หอยทากน้องเป็นหอยทาก
เอ้ยเป็นหอยทากเฉย
ดูดิ มีลูกกระตาแล้วมีหางข้างหลังน้องเป็นหอยทาก
อ๋อขี่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ตัว Q เขาจะมีหางอยู่ข้างล่างนิดนึงใช่ไหมดูดิอุ้ยเหลี่ยมเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ตัว R
โอ้ยตัวอาร์มีรูด้วย
นี่ดูท่าน้องเดินดิเฮ้ยน้องเดินกระดักกระดักอีกละ
อ้าปากหวอดูดิเฮ้ยกระดึกกระดุยกระดึกกระดุย
นี่ดูปากของนี่เหมือนปลาหมึกเลยอ่ะ โอเคแล้วก็ต่อไปตัว S ตัว S นี่เหมือนงูเลยเนาะคล้ายๆกับงูเลยนะ
เฮ้ยมันงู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 นี่นะ
เคยเห็นแต่ใน Roblox กันเนาะ ก็จะมาเพิ่งมาเห็นใน Minecraft นี่แหละ
งูตาหลอกเข้มซะด้วยนะ
โอ้คิ้วมันขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วก็ตัว T เอ้ยตัว T เป็นสีเทาพี่เคน
อุ้ยยังกับค้อนเลย
เฮ้ยอยากเห็นน้องเดินอ่ะ น้องเดินไงอ่ะ น้องเดินเลยดิ น้องไม่เดินอ่ะ ตัวนี้มันก็แบบสีเทาๆอ่ะเนาะ เป็นขีดๆนะ
ถ้ามีในแบบสมัยว่าปกติให้ไปช่วยภาพวาดคงดีเนาะ
นึกว่าค้อน <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นตัว U เฮ้ยเหมือนแม่เหล็กเลยอ่ะ ใช่ไหม
เฮ้ยตัวนี้สวยดูที่ปากหวอเลย
ตัว U นี่เหมือนแม่เหล็กเลยนะ
นะจริงด้วยอ่ะ
แล้วก็ตัว V นี่ตัว V สวยเปล่า
เฮ้ยตัววีก็สวย
เฮ้ยแลบลิ้นด้วยนะตัวเนี้ย
เกือบครบแล้วเกือบครบแล้ว
น้องเดินได้ด้วยอ่ะ คิดดูดีตัวอักษรเดินได้อ่ะ <laughs> ปากกับน้องอ่ะปากเบิร์นมากเลย นี่ W W
โอ้หวาเว้ยมาเป็นคู่แล้วเป็นคู่แฝด
อ๋อน้องเป็นคู่แฝดแล้วมาต่อกัน เหมือนตัว V สองตัวมาต่อกันนะเนาะ
แล้วเขาทะเลาะกันน่ะ
อ๋อไม่ทะเลาะกันหรอกเขาเป็นพวกเดียวกัน แล้วก็ตัว X นี่ตัว X เนี่ยกากบาทมาเลยนะ
โอ้โหน่าเฮี้ยมากเลย
<laughs> มาไขว้มาเลยดูดิ
<laughs> นี่กะมากากบาทผิดลูกเดียวเลยนะเนี่ย
ดูคิ้วน้องดิ คิ้วน้องชนกันเลยอ่ะ
ยังดูอ่ะ
แล้วก็ตัว Y
เว้ยตัวนี้สวยมีขนตาด้วย
เหมือนแมวเลยเนาะอันนี้เป็นสีขาวเหมือนกันเนาะ
อ่อนหวานแอปเบล
แต่ว่าน้องท่าทางจะกระโดดนะเพราะว่าน้องมีขาเดียวนะแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะเป็นตัว Z ค่ะหรือว่าตัว C นะคะเฮ้ยดูดิตัว Z
เฮ้ยตัวนี้สวย
ตามันอยู่ข้างบนกับตามันอยู่ข้างล่างนี่นะ
นี่มันย้ำแมวมาจากตัวเอ็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เห็นลูกตาน้องเปล่าลูกตาน้องอะอยู่ข้างบนกับข้างล่างแยกกันอยู่นะ
โอ้ยหลอนจุง
โอเคเราก็ลอง spawn ตัวอักษรภาษาอังกฤษหมดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะลองมาสู้กับน้องดูเนาะ
นั่นไงลองของแข็ง
เราเลือกสัก4ตัวก็พอเนาะ
<laughs> นี่ต้องชุดก่อนได้ทำไมจัดเต็มอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยต้องจัดเต็มน้องตีแรงนะ
จริงนี่อันนี้ตัว F ไป
อ๋อเดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้น้องกัดแรง
โอ้โหเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้กัดทะลุเลยทะลุโล่โอ้ยเดี๋ยวโอ้ถึงกับต้องกินแอปเปิลทอง enchant เลยนะแอปเปิลทองเฉยๆเอาไม่อยู่นะ
โอ้โห ตุยแน่เลย ตุยแน่บอกเลยตุยแน่
โอ้โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้
ตัว F สู้ๆตัว F สู้ๆโอ้โหดูเขี้ยวนี่โอ้ยมันงัดหัวแล้วโอ้โห
โอ้ตัว F มันตีแรงน่าดูเลยอ่ะมันเปิดก่อนด้วย โอ้ยมันจะกินหัวเขาแล้ว
ตัวแย่แน่อ้าวโอ้ยแย่แล้ว
โอ้โอ้เดี๋ยวน้องมีวันตายไหมเนี่ย
เตรียมเก็บศพก่อนนะ
น้องไม่เป็นอมตะใช่ไหมอ๋อมันตายแล้วแต่มันไม่ drop อะไรนะ
เฮ้ยยังต้องแก้แค้นนี่เลยตัวโอไป
เอาจริงดิตัวต้องตีก่อนนะเอ้ยหมุนมาเลยอ่ะหมุนติ้วเลย
หมุนติ้วหมุนติ้วเลย
นึกว่าล้อรถยนต์
เขาเรียกว่าลูกหลอกนะลูกหลอกหมุนให้งงก่อนนะได้ตีไม่ถูกนะ
โอ้ยมันถูกอยู่แล้วมันกลมสักขนาดนี้
กลมเป็นล้อรถเลย
โอ้ยสงสารน้องน่ะน้องเวียนหัวมาปะเนี่ยเขาเริ่มเวียนหัวกับน้องแล้ว
ได้ดิพี่เคนก็เป็นหัวเหมือนกันเนี่ย
ตัวนี้ก็กว่าจะตีตายเลือดเยอะเหมือนกันนะ
หมุนไม่เลิกเลยดูดิ
เฮ้ยน้องเรียบร้อยพี่เคน
เอาไงเงอ
น้องซีแหง่งไปแล้ว
เฮ้ยยังไม่ย้ำหรอกนะนี่เลยต้องจัดไปตัวต่อไปนี่ตัวเคไป
มันเยอะแล้วเอาตัวเคอีกเหรอโอ้ย
นี่คุณปู่มาแก้แค้นให้เฮ้ยดูดิปากมันคำว่าคำว่าเลยอ่ะ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องพังงาประกาศนะเฮ้ยเดี๋ยวพอกันเป้าพอกันเป้ามันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว
เฮ้ยแต่ให้เสียงจะแหบมันจะโหดนะเนี่ยบอกเลย
เฮ้ยน้องโหดอยู่เลือดเยอะดินะต้องใช้ดาบ netherite เลยเนี่ยเฮ้ยตามไม่เลิกเลยอ่ะโอเค
ขนาดนี้ถ้าไรจะตายเลยเนี่ย
เรียบร้อยน้องแองแมงไปหมดแล้วแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้เจ้าตัวภาษาอังกฤษเนี่ยสู้กับ Warden ดูเนาะ
โอ้เฮ้ยนี่มันสวนสนุกเลยยังไงเนี่ย
แต่ว่า Warden นะเขาจะเลือกนะว่าเขาจะสู้กับใครนะ
ดูสิเห็นแล้วนึกถึงโรงเรียนอนุบาลจังเลยอ่ะ
เขาจะสู้กับใครดีเนี่ย
นี่เราพาวอร์เดนมาโรงเรียนอนุบาลเหรออ้าวดูดิ
เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเขาสู้กันแล้วกับตัวไว
เอาแล้วมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว
เขาไม่เรื่องกับตัวไว
ว่าเสียดายนะถ้าเขาช่วยกันรุมเราคงมันน่าดูเลยนะ
โอ้ยสงสาร Warden เขาเหอะ
<laughs>
แค่นี้ Warden เขาก็เป็นที่รองรับอารมณ์จะยากอยู่แล้ว
ถ้ารุมนี่ไม่รอดเลยนะ
นี่ ต้องมาตีกับเจ้าตัว F โอ้โหเขาไม่ตีกันเอง
เอาดูดิเจ้าเอฟเลียน่าไปแกล้งเพื่อนอีกแล้วว่ะ
ขอไปเลือกคู่อื่นละ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรดูเขาตีตัวอื่นก่อนละกันนี่อยู่คำรามแล้วเขาจะเลือกตัว F หรือเปล่า
อุ้ยดูดิวอร์เดนเขาสนุกใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่เลือกตัวนั้นมันไปเลือกอีกตัวหนึ่งเฉยเลยอ่ะ
ดูสิเขาหันสายใหญ่เลย
เขาไม่เลือกตัว R เฉยเลยอ่ะดูดิ
สีสวยๆ
เดี๋ยวต้องให้มันสู้แยกกันนะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยหาเรื่องแล้วต่อไปตัวที
ยังจะสู้กับตัวทีต่อเอ้ยเขาว่าสู้วันนี้ก็ไม่จบหรอกมั้งเนี่ยมันคงสู้ทุกตัวแล้วค่อยสู้ทีละตัวนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ตัว
เหมาหมดเหมาหมด
F กับ Warden นะคะมาประชันฝีมือกันค่ะเอาล่ะจัดการเลยเจ้า Warden Warden จะไหวหรือเปล่าทำไมตัว F เขาไม่ตีอ่ะ
เอาแล้วคำรามแล้วจะอีพักตัววอร์เดนนะดิ
อ๋อไม่ใช่เจ้า F นี่เขาแบบว่าโจมตีเฉพาะตัวอักษรเหมือนกันละมั้ง
เอาแล้วอุ้ย
เอาแล้ว ตอนนี้เขากำลังต่อยกันอยู่
แต่ถ้าโดนตีก่อนนี่เขางับไม่เลิกเหมือนกันนะ
แต่เขาว่าเลือด Warden มันเยอะกว่าอยู่แล้วนะเอ้า
เอาไงเงอ
นั่นไงเลือด Warden เยอะกว่าอยู่แล้วล่ะ
หลับสบายเลยและแล้ววอร์เดนก็ของแชมป์เก่าไว้ได้
อย่างนี้มันต้องช่วยกันลุมนะ เอ้ยเดี๋ยวถ้าช่วยกันลุม Warden ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ
นี่ดูพี่เก่งมีลูกโป่งใหม่ด้วยน่ารักเปล่า
เอ้ยจูงน้องได้เหรออ๋อจูงน้องได้
ยังพาไปเที่ยวงานวัดแล้วนะแบบนี้
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เคนเขาว่านะพี่เคนพาน้องไปส่งที่โรงเรียนดีกว่านะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็รีวิว mod ของตัวอักษรภาษาอังกฤษใน Minecraft ไปแค่นี้กันเนาะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
งั้นวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย